พาไปเที่ยวต่อค่ะ เอาแพะไปด้วยก็ได้ค่ะคุณสุวิทย์
อา อาไปไหน
ไปเที่ยวสะพานสวยๆเป็นสะพานรักที่จังหวัดพิจิตรค่ะเขาสวยยังไงแปลกยังไงไปดูกันท่านผู้ว่าชอบมากเลย
ครับ โอ้ ฮะ
เพราะว่ามีการเขียนเป็นภาพสตรีทอาร์ตค่ะสตรีทอาร์ตสวยงามใครใครเขียนอะไรก็เขียน
เออ อื มครับ
เพราะว่าคนที่เขียนภาพแบบนี้เป็นจิตอาสาค่ะ มาป้ายสีแต่ไม่ได้ใส่ร้ายนะคะ ป้ายสีอย่างเดียว
เออ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะ ท่านไพบูลย์ณบุญจอมก็มาเดินดูบอกอู้ชอบนี่ไหม
อ๋อครับ
ตะพานหินหรือสะพานหินจังหวัดพิจิตรนะคะเน่เน่เน่กำลังวาดกันอยู่เลย
อื มครับ
ภาพนี้สะพานนี้อยู่ในเขตเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ หลังจากที่ได้รับอนุมัติงบประมาณมาก็สร้างสะพานนะคะ สะพานก็ยาว 75 เมตร
อ๋อครับ
แล้วก็เอามาวาดภาพสตรีทอาร์ตเฟสที่ 2 ด้วยค่ะจำนวนนี่ใครนี่ใคร
เออ
ยอดรัก
หือครับอ๋อยอดรักสลักใจคนพิจิตรนี่
ใช่ใช่ใช่เขาร้องเพลงอะไรนะคุณสุ
ครับ โอ๊ยอยากรักแม่ม่ายอย่างเงี้ยสาวพิจิตรเมือง้ชาละวันนะครับอยากรักแม่ม่ายอยากจะได้คนดีกี่เดือนกี่ปีสวยบ่สีไม่สาง
โอ เสียงไม่เท่าไหร่แต่ท่าในกินขาดเลยนะคะ
เออ
นี่มีเนียนเมื่อสักครู่นี้มีมงมีแมวมีทุกอย่างเลยค่ะการ์ตูนก็มีมานะคะ
<laughs> เออครับ
อย่างคุณยอดรักนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวพิจิตรเขา
อืมใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นงานนี้อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมไปเที่ยวไปดูกันค่ะ
อืมครับ โอ
ตอนนี้วาดไปได้
้
50% แล้วยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาดูกันถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดพิจิตรค่ะ
เออครับ เออ ดี
และกลายเป็นสะพานที่สวยแห่งหนึ่งของประเทศไทยอีกด้วยนะคะ
ดี อืมครับเออ
ก็อยากจะให้ไปเที่ยวชมกันที่ตะพานหินจังหวัดพิจิตรค่ะนี่คนัวาดก็ดีจริงนะท่านผู้ว่าก็บอกอ๋อนี่เหรอ
เออคร บอา เออครับ
เป็นแบบแล้วก็วาดตามแบ้บแบบนี้ค่ะน่ารักดีอยากให้มีทุกที่เลยนะคะ
โอ ครับอะนะครับ เออ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง